สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยาครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มื้อนี้ มาหา เดินชมสวน มื้อนี้บรรยากาศตอนเช้าครับ ตอนนี้หกโมงตรง เป็นเวลาหกโมงตรงครับ พาพี่พาน้องมาหายางเลาะ สวนมะลิครับ มาเบิ่ง ตอนนี้เป็นจั่งใดครับ เป็นจั่งใดครับ บรรยากาศตอนเช้าๆมีหมอกเล็กน้อย แดดยังบ่ทันได้ออกครับพี่น้อง แดดยังบ่ทันได้ออก มื้อนี้พาพี่พาน้องมาหายางเลาะ พี่น้องอาจสิสงสัยครับว่า เฮ็ดอันใดตอนนี้ครับ การเฮ็ดสวน เฮาบ่มี เอ่อ รูปแบบตายตัว เฮาก็ต้องอาศัย เฮ็ดไปเรื่อยครับ แก้ปัญหาประสบการณ์ มันถึงจะประสบความสำเร็จครับ ปีนี้ก็มะลิก็เริ่มออกแล้วครับ เริ่มออกแต่ว่าก็บ่ทันได้ดก ต้นก็กำลังใหญ่กำลังสูงครับ ตอนนี้ก็ต้นความสูงก็อยู่ประมาณสามเมตรห้าสิบครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ เป็นหยังคือเอาต้นกล้วยเอาฟางเอาหยังมาคลุมครับ นี่แหละครับ เห็นร่องรอยตอเพิ่น แต่ก่อนนั้น ตอนปลูกต้นมะลิใหม่ๆครับ ตอนปลูกต้นมะลิใหม่ๆ ก็เอาปุ๋ยต้นกล้วยปลูกแซมครับ ปลูกแซมแต่ละต้นแต่ละต้น เพื่อหยังครับ เพื่ออาศัยร่มเงาของเพิ่น แต่ตอนนี้ก็ กล้วยเพิ่น ใหญ่ครับ เพิ่นใหญ่ต้นมะลิก็ใหญ่ มันหงำกันครับพี่น้อง มันหงำกัน เฮ็ดให้เพิ่นเบียดต้นมะลิ เฮาก็เลย อ่า ตัดเพิ่น แล้วก็คลุม คลุมโคนของมะลิเลยครับ แต่ว่าบางคนอาจสิว่าคันแม่นว่าปลูกต้นทุเรียน เพิ่นก็ว่ามันสิเป็นเชื้อรา แม่นบ่ครับพี่น้อง เพิ่นก็ว่าเป็นเชื้อรา แต่เฮาก็ มะลินี่เป็นพืชที่ทนครับ ทน เป็นพืชทั่วไป บ่แม่นว่าเพิ่นสิตายง่ายๆคือจั่งต้นทุเรียนครับ เฮาก็อาศัยว่า เอาฝุ่นขี้ไก่ ส่วนมากตามที่ผม ใส่อยู่นี่ สังเกตเบิ่งครับ สังเกตเบิ่งอยู่นี่ อ่า เอาขี้งัวกับขี้ไก่ใส่ ขี้งัวใส่เขียวอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยมัก บ่ค่อยมักนี่จั่งใดครับ บ่ค่อยแตกยอดแตกใบดี บ่คือขี้ไก่ครับ คันขี้ไก่ใส่นี่แตกยอดแตกใบออก ออกขึ้นเลยครับ เพิ่นมักขี้ไก่ครับ ขี้ไก่เลี้ยงไก่ไข่เฮานี่ล่ะ ลองลองเบิ่งแล้วครับพี่น้อง งามครับ เพิ่นมักคัก มักกับต้นอ่า กับขี้ไก่ นี่แหละครับตะกี้มาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่รกครับ รก แนมไปสิบ่เห็นต้นไม้ สิบ่เห็นต้นมะริดครับ แต่ตอนนี้ถ่ายออกมา มีแต่ต้นมะริดครับ เป็นสวนมะริดอำนาจเจริญ เป็นสวนที่ การันตีเลยว่าน่าจะใหญ่ที่สุดล่ะครับ ในอำนาจเจริญ สวนมะริดนี่นี่ ครับ น่าสิทยอยออกเรื่อยๆครับพี่น้อง น่าสิทยอยออกเรื่อยๆ ผลเพิ่น ปีนี้ก็ออกเป็นสิบกว่าต้นแล้ว เพราะว่าความอุดมสมบูรณ์ก็เริ่มกลับมาครับ เพราะว่าแต่ก่อนพื้นที่นี่เป็นพื้นที่ อ่า ไร่นา เราเอาดินมาถมครับ เอาดินมาถมแล้วก็ปรับปรุงดินไปเรื่อยครับพี่น้อง ปรับปรุงดินไปเรื่อย กว่าจะได้มาถึงมาขนาดนี้ โอ้ เอาใจยากอยู่ครับ ภายใน สามสี่ ปี คันว่าผู้ซื้อปุ๋ยคอกใส่ ใส่ปรับปรุงดินนี่ เบิดเงินบ่ต่ำกว่า ห้าแสนหกแสนครับ ปรับปรุงดินอยู่นี่ ลองไล่คร่าวๆแล้วที่เอาขี้ไก่ขี้งัวออกจากคอกครับ ออกจากคอกจากฟาร์มเจ้าของนี่มาใส่ ปรับปรุงดินอยู่ภายในฟาร์มนี่ เบิดหลายครับ เบิดหลายแต่ละเดือน ที่ขนออกมาใส่ครับ มันถึงในขนาดนี้ครับพี่น้อง นี่แหละครับ เริ่มทยอยออก งามเรื่อยๆครับ แต่ว่าต้นนี้ ก็ยังบ่ทันได้ออกครับ พอดีปีกล้วยเพิ่นออกหน่วยก็เลยปะไว้ ก็เลยจ่งไว้เฉพาะ ต้นไหนที่มันมีหน่วยครับ ต้นไหนมันเคียง ต้นไหนมัน อันนี้ก็ออกเบิดครับ เพราะ เพราะว่ามันสิ เขาเอิ้นจั่งใดครับ มันจั่งสิบ่งำกันครับ เพราะว่าต้นไม้ม้วนนี้จะได้เป็น อ่า เป็นไม้ทรงพุ่มครับ กิ่งก้านเพิ่นก็สิแตกออกหลาย เดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่งโซนแถวทางหน้าครับ แถวทาง อ่า ติดถนนที่บ่มีต้นไม้หยังงำ ปลูกพร้อมกันครับ แต่ว่ารากเพิ่นหากินได้ดี แล้วก็ใหญ่แตกสาขาได้หลาย นี่แหละครับ โซน โซนทางหน้า โซนทางหน้า โซนติดทางปลูกพร้อมกันครับ แต่ว่าเพิ่นเป็นไม้ทรงพุ่มดีกว่า การหาอาหารเพิ่นดีกว่า เพิ่นใบเพิ่นก็แตกดีครับ เพราะว่าเพิ่นได้ปุ๋ยขี้ไก่นี่ครับ ปุ๋ยที่ขี้ไก่ที่เอามาใส่ แล้วก็การบำรุงทางใบก็ฉีด ปุ๋ยยี่ห้อใดก็ได้ครับ ฉีดปุ๋ยทางใบบำรุง แล้วก็ฉีดยากันแมลง ที่เป็นชีวภาพ อาทิตย์หนึ่งสิบห้ามื้อฉีดเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง เพื่อรักษาใบเพิ่น ต้นไม้ทุกชนิดล่ะครับ แมลงเพิ่นก็มัก มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็พาพี่พาน้องมาหาย่างเลาะชมสวนมะลิครับบรรยากาศยามมื้อเช้า หกโมงเช้า มะลิกะพี่น้องก็เข้าไปศึกษาเบิ่งนะครับ ผมกะมันเป็นไม้ หายากแน่เราก็ต้องปลูกเก็บไว้เพื่อให้ลูกหลานครับ เพิ่นกะอาศัยว่ากินหน่วยกินผล ใช้ไม้ครับ เป็นไม้ที่เนื้อหายากแล้ว เราก็ต้องแต่ว่าเป็นไม้ที่โตไวครับ เป็นไม้ที่โตไวตอนนี้ก็ อ่า ใหญ่กว่าขาล่ะครับ ที่แนมเบิ่งต้นอยู่นี่ แต่ว่าแก่นเพิ่นก็น่าจะบ่ทันได้มีครับ ก็อย่างน้อยตั้งยี่สิบปีขึ้นละมันถึงจะมีแก่น ที่นี่ก็มีหลายอย่างครับพี่น้อง <coughs> เดี๋ยว ว่างๆเดี๋ยวผมหายางทายให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้เคียงส่งบ่สำบายครับ ก็เลยบ่ค่อยมีเสียงปานใดครับ มื้อนี้ก็เอาเพียงส่ำนี้ละครับผมอย่าลืมกดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับผมครับ สวัสดีครับ